สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเว็บไซต์ CDromance นะครับผมตอนนี้ได้ย้ายไปแล้วนะผมย้ายไปเป็นเว็บไซต์ Retro Game Talk นะครับผมก็เข้าไปติดตามแล้วก็เซฟเว็บไซต์ Retro Game Talk ได้เลยนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ CDromance จะมีแจ้งที่หน้าเว็บแล้วนะครับผมว่ามีการย้ายเว็บไซต์นะครับผมก็ถ้าเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของ CDromance นะผมก็จะขึ้นข่าวที่หน้าแรกเลยนะครับผมว่า moving on นะครับผมเป็นการบอกว่าเว็บไซต์ถูกย้ายไปแล้วนะครับผม ก็เนี่ยผมถ้าเพื่อนๆจะมาดาวน์โหลดเกมผมคลิกเข้ามาที่เกมอ่ะแล้วก็มาที่ตรงไฟล์ลิงก์อ่ะมันจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะผมมันจะเป็นการแจ้งเตือนข่าวสารว่าเว็บไซต์อ่ะได้ถูกย้ายไปแล้วนะผมให้เราตามลิงก์ไปได้เลยนะผมเพราะว่าความจริงแล้วมันก็แจ้งไว้ที่หน้าเว็บแล้วเหมือนกันนะผมก็คลิกเข้าไปตามลิงก์ที่เขาบอกได้เลยนะผม repo นะผมคลิกเข้ามาได้เลย ก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะผมหน้านี้ให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกไปก่อนนะผมให้คลิกที่ Register Now นะผมให้ยืนยันอีเมลนะผมให้ใช้อีเมลในการสมัครสมาชิกเหมือนเว็บทั่วๆไปเลยนะครับผมก็การสมัครก็ไม่ได้ยากนะครับผมจะไม่สอนวิธีการสมัครนะผมตอนนี้ผมสมัครไปเรียบร้อยแล้วผมก็ทำการล็อกอินเข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมซึ่งในหัวข้อนี้ผมสมัครไปแล้วนะผมจะไม่สอนวิธีการสมัครเนาะวิธีการสมัครก็เหมือนการสมัครเว็บไซต์เว็บบอร์ดทั่วไปนะครับผมก็หลังจากเพื่อนๆสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ล็อกอินเข้ามาได้เลยนะผมเราจะดาวน์โหลดให้เรามาที่หัวข้อตรงนี้นะผมตรงชื่อลิงก์สีเขียวๆเนี่ยครับผม The Repo ตรงนี้ครับผม The Repo ให้คลิกเข้าไปที่ The Repo ได้เลยนะครับผมก็จะเข้าสู่หน้าของเกมทั้งหมดนะฮะเราก็จะสามารถดาวน์โหลดเกมจากเว็บไซต์นี้ได้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆทุกคนทำการ bookmark เว็บไซต์เกมนี้ไปด้วยนะครับผมครั้งหน้าจะได้ไม่ลืมนะฮะให้เข้าผ่านทาง bookmark นะครับผมโดยที่ไม่ต้องโพสต์อะไรเลยทั้งสิ้นนะผมขอแค่สมัครสมาชิกก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผมก็ฟังก์ชันทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะผมโหลดได้สามารถฟิลเตอร์กรองค้นหาเกมได้นะครับผม มาเดี๋ยวลองเลือกตัวอย่างดูสักเกมนะครับผมว่าจะสามารถดาวน์โหลดได้หรือเปล่านะผม ก็ตัวนี้นะผมเกมมวยปล้ำเนาะก็คลิกตรงไฟล์ลิงก์นะครับผม รอมันหาลิงก์สักครู่นะฮะ โอเคก็จะมีลิงก์ให้ขึ้นมาดาวน์โหลดนะผมก็สามารถใช้งานดาวน์โหลดได้เป็นปกตินะผมแค่ย้ายเว็บไซต์มาเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ดาวน์โหลดเกมจากเว็บไซต์นี้แล้วก็กลับมาเห็นว่าเว็บไซต์นี้แปลกๆก็แจ้งข่าวสารมาให้ทราบกันเลยนะครับผมว่าเว็บไซต์ได้ย้ายไปแล้วนะครับผมก็ให้บันทึกเว็บไซต์ใหม่ได้เลยนะฮะโอเคต่อไปจะมีข่าวอะไรมาแจ้งอีกก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของช่อง ChonMaew ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป